สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมบกอุ้มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park นะครับ สุขุมวิท ยี่สิบสอง อยู่ในงาน บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สอง นะครับ วันนี้เป็นงานวันแรกนะครับ ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมบรรยากาศต่างๆ แล้วก็แต่ละห้องว่าเขาโชว์อะไรยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าห้อง Apartment สี่นะครับ ก็คือเป็นของบริษัท Audio Force นะครับ Audio Force ก็จะนำในห้องนี้ก็จะนำลำโพง Fyne นะ Fyne Audio นะครับลำโพง พี เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็เครื่องเสียงจาก CYRUS แล้วก็ Chord Electronics นะครับ มาโชว์กัน บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นสินค้าราคาพิเศษนะครับ ก็จะมีสินค้าราคาพิเศษมา ลดราคาโปรโมชั่นมากมาย เดี๋ยวเราไปดูในห้องว่าเขาโชว์อะไรกันบ้างครับ ตามมาเลยครับ มาสวัสดีครับ คุณพีคุณเอกเจ้าประจำของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
วันนี้ เป็นไงครับ หลังจากเมื่อคืนเซตกันกระหน่ำซ้ำ
ดีครับ
ดีครับ
ก็ถือว่าสักแปดเก้าสิบละ
แปดเก้าสิบนะ
ครับ
สบายๆนะครับ เรามีโอ้น่าสนใจมากครับ มีอุปกรณ์จาก อันนี้ตัวนี้ดีมากเลย เสียงดี โอเคอ่ะให้คุณพีกับคุณเอก ชวนคุณผู้ชมมาชมเลยครับว่างาน บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่สองเนี่ย ครั้งนี้เนี่ยทาง Audio Force สำหรับห้อง
ครับ
Apartment สี่ ชั้น เก้า เนี่ยเอาอะไรมาโชว์กันครับ
ได้ครับเดี๋ยวคุณเอกแนะนำเต็มที่เลยครับ
อ่ะคุณเอกก่อนเลยก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับอ่าปีนี้เราตั้งใจนำเสนอมากสำหรับสินค้าของ
ครับ
Audio Force นะครับที่ที่ที่เราถือถืออยู่
อืม ครับ
อ่าอย่าง Chord อย่าง Fyne Vintage อย่างเงี้ย
อืม
จัดหนักจัดเต็มมาก
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าเราโชว์อย่างเดียวเรา
ครับ
เอาราคาดีๆมาคุยกันด้วย
อ๋อเหรอโอ้ปกติ
ใช่ราคาคือว้าวมาก
ปกติพวกนี้นี่แบบราคานี่แบบหยิ่งหยิ่งมากนะ
ก็
ไม่ลดเลยนะใช่ไหมแต่งานนี้นี่แบบเออพิเศษ
ก็นิดนึงแต่งานนี้งานนี้เราเราพิเศษหน่อย
มันปลายปีนะอยากจะให้ทุกคนเป็นของขวัญเออใช่ใช่
อ่าปลายปีของขวัญอ่าถูกต้องลดเยอะมากดู
โอ้
ป้ายแต่ละตัวนี่สังเกตได้ถ้าลดนี่โอ้โหบางตัวเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใจสั่นเลยอ่ะเห็น
ตัวโชว์
ใช่ตัวโชว์นี้
ราคา
ครับสินค้าตัว
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใจสั่นเลยครับ
โชว์
อืม
โชว์นี่คือเหมือนไม่โชว์เลยครับคุณเอา
เออใช่
คือใหม่กิฟอยู่แล้ว
คือคือเคยบอกอยู่แล้วว่าตัวโชว์นี่เหมือนวางไว้เฉยๆอะเนาะ
ถูกต้องครับ
แทบไม่ได้เปิดเลยอ่ะเออ
ใช่ฮะอย่างในห้องนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายหลายตัวหน่อยก็จะเป็นพวกตระกูลอ่า
ครับ
ของคอร์ด
ของคอร์ดนะ
นะฮะมี DAC มี Power Amp แล้วก็มี CYRUS
นะฮะ
แล้วก็มี Fyne Vintage
อืม
มี Fyne Classic
ครับ
รวมถึง พี เอ็ม ซี
พวกพวกนี้เนี่ยนะ บางทีเนี่ย คนจะคิดว่า เฮ้ย เล่นลำโพงแบบ ระดับเหมือนความเหมือนจะความไวสูงต้องใช้แอมป์วัตต์ขับต่ำๆอย่างยิงไม่ไม่เกี่ยว
ครับ ก็ไม่จำเป็นซะซะทีเดียวใช่ครับ
ไม่จำเป็นเนาะ มันมันอยู่ที่ matching ว่าจะลงตัวอะไรยังไง
ถูกต้องครับ อย่างตัวนี้นี่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบพันวัตต์
อืม ครับ อืม ก็
คลาส เอ บี
ก็ไอขับไอตัว อันนี้ตัว Vintage Series ใช่ป่ะ
ใช่ครับวินเทจอ่าตัวนี้ตัวเรือธงของของของเขาเลย
อ่า Vintage Series ตัวโลทงของตัวตัวไฟล์นะครับผม
สิบห้านิ้ว
อืม
เอาอยู่หมัดเลยสบาย
เอาอยู่สบายๆนะ แล้วก็นี่ คุณผู้ชมครับ CYRUS นะครับ Turntable นะ
ล่าสุดครับ ตัวนี้ล่าสุดเลย
นี่เอกลักษณ์ของ CYRUS จริงๆนะ ไม่ทิ้งลาย ข้างหน้าก็ยังทำเห็นปุ๊บคือ CYRUS เลยนะฮะ
ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ speed อะไรก็เปลี่ยนง่ายดายมาก โอ้น่าเล่น น่าเล่นนะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ ขายดีเป็นขนมเลย
อืม ครับ
ตัวล่างครับพี่
คอร์ด
แดกคอร์ดครับ
อืม มือ
เดฟ
อันนี้เดฟ อ่าเดฟเดฟ
ใช่ครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ขายดีมาก
ใช่
เรียกว่าขายขนมน่าจะน่าน่าจะยากกว่าตัวนี้อีก
เดฟเดฟ เดฟเดฟนี่ขายเป็นขนมเลยเหรอเดฟเนี่ยนะโอ้โห
ใช่ครับขายดีมากครับ ขายเป็นขนม มันไม่ได้อยู่ในวงการเครื่องเสียงบ้านอย่างเดียวพี่ รถยนต์รถยนต์มันเอาไปใส่กันหมดเลย
อ๋อโอเค โอ้ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม
ถือว่าขายดีครับ ตัวนี้ขายดีมาก
อืมอืมอืมตอน
ราคานี่ว้าวมากพี่ในงานนี้ว้าวจริงๆ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บอกเลย
ไม่บอกดีกว่าแต่ว้าวแน่
ว้าวแน่อะอ๋อ โอเค
ถ้ามาถามคือได้ซื้อครับ
โอ้ โอเค ได้เลย ได้เลย แล้วอันนี้ก็เป็นไฟล์ไอ้ตัวตัวเล็กนะครับ
<laughs> ตัวนี้ตัวห้านิ้ว
ห้านิ้วมินิมอลตัวเล็กเลย
ครับ เสียงเสียงใหญ่เลย
อืมอืม
ตัวเล็กแต่เสียงใหญ่ ขับง่าย สบาย
ใช่ครับ โอ้ มา Audio Force ครั้งนี้นี่แบบ
ๆ จัดเต็มครับ รอบนี้จัดเต็มตั้งใจมาก
โอ้ โอ้ ดู ดู ดูมีของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยเว้ย
ครับ
<laughs> ใช่ไหมโอเค นอกจากมีคอร์ดมีไฟล์แล้ว อ่า Cyrus เนาะ
<laughs> ครับ
แล้วเพจของเราอีกตัวหนึ่งลืมเนี่ยทำไมเราอ่ะมองข้ามพระเอกในอดีตของเรา พี เอ็ม ซี เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อดีตพี่ มันเป็นพระเอกปัจจุบันเหมือนกัน
ไม่ ไม่ใช่คือหมายถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่ไฟล์จะมาเนี่ย คุณก็แบบ
ครับ
โอ้โห โปรโมท พี เอ็ม ซี อันใหญ่พอไฟล์กลายไฟล์กลายเป็นลูกรัก
ครับครับ
พี เอ็ม ซี ทำไมกลายเป็นลูกรอง
จริงๆจริงๆขวัญใจผมอะ พี เอ็ม ซี
พี เอ็ม ซี ใช่ไหมอืม
ใช่พี เอ็ม ซี ขวัญขวัญใจสำหรับผมนะครับ
เพราะมันคนละแนวเนาะพูดถึงอ่ะ
อ่าคนคนคนละคนละคอนเซปต์กันคนละคนละแนวกัน
ใช่คอนเซปต์ใช่ถูกต้องครับผม
อันนี้ก็จะได้อีกแนวหนึ่ง อันนี้ก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
อ่า ใช่ คือถ้าชอบอะไรที่เขาเรียกอะไรล่ะเอ่อตอบสนองความถี่เนาะ
ครับ
ลงไปแบบลึกๆภายใต้ตัวตู้ที่กระทัดรัด
อืม
นะเราต้องนึกถึง พี เอ็ม ซี
ก็ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบไงอย่างนี้ดีกว่า
อืม
กีตาร์สายเหล็ก
อ่าอ่า
กีตาร์สายเอ็น
อ๋อ โอเค อันนี้อันนี้ชัดใช่คนละบุคลิก
คนละบุคลิก คนละบุคลิก
คนละบุคลิก
เหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ว่าโน้ตตัวเดียวกันแต่ว่า
อยู่ที่ชอบแหละ
อ่าอยู่ที่คนชอบแล้วก็จะชอบกีตาร์คลาสสิกหรือจะต้อง
ถูกต้องถูกต้อง
ชอบกีตาร์ยุคสมัยใหม่
ก็คือเล่นแจ๊สได้เหมือนกันนะแต่ว่าแจ๊สแบบไหนใช่ไหม
ได้เหมือนกัน ใช่ถูกต้องครับพี่
คือกีตาร์สายเอ็นเราก็เล่นแจ๊สได้แต่ก็แบบอีกแบบหนึ่งแต่สายอันนี้เราก็แบบกีตาร์สายเหล็กได้เนาะ
ถูก ถูกพี่
อูอูอูอันนี้นี่คือสิ่งที่ใฝ่ฝันเลยนะ
อือฮึ
Integrate Amp ของ พี เอ็ม ซีเนี่ย
ตัวนี้ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบมินิมอลแล้วก็เสียงนี่แบบ
สิ่งดีมาก
โอ้โหดีมาก
ดีมาก สิ่งดีมาก
ดีมาก แล้วราคามาลงมาอย่างนี้นี่
โอ้เหลือแสนเก้าเอง
แสนเก้า
แต่ถ้าถ้าอยากอยากได้ราคาต่ำกว่านี้มาคุยดูพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีพิเศษให้นิดหน่อยปีใหม่
ได้ได้เลยได้เลยนะอ่ะคุณมีมีอะไรจะ
ครับผม
เสริม
ก็ในระบบนี้นะครับ
เออ
มีครบทุกหลักสูตรนะครับ
ครับอ่าโอเค
วินเทจ
อือฮึ
high-end
ไอเอ็น
ระดับราคาที่ ค่อนข้างสูง
ครับ
แล้วก็ระดับราคาที่จับต้องได้และเป็น
จับต้องได้
Best Buy
ครับอืม
นะครับในงานนี้เนี่ยเราก็ยังมีสินค้าตัวโชว์
ครับ
สภาพเหมือนใหม่เลย
อืมใหม่เลยใหม่เลยครับ
มาโชว์มาให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ย
ก็คือ near mint near mint เออ near mint
จับจองเลยใช่ ครับเหมือนได้ของใหม่อ่ะพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ครับอ่าฮะ
นะครับทั้ง Fyne Audio
ครับ
หรือ พี เอ็ม ซี นะครับ
อืม
อยากให้มาชมกันในงาน
ครับ
นะครับเชื่อว่าถ้าเตรียมเงินไว้เนี่ยได้จ่ายแล้วก็ได้รับกลับบ้านไปแน่นอน
ครับ ได้ ห้องอพาร์ตเมนต์สี่นะครับคุณผู้ชมชั้น
นะครับ
เก้า นะครับ คือจริง
ใช่ครับ
ๆ แล้ว Audio Force จะมีอยู่
ถูกต้องครับ
อยู่สองสองห้อง
สองห้อง
ก็คือมีชั้น
ถูกต้องครับ
เก้า ห้องหนึ่งห้อง ชั้น เก้า จะเป็นห้องใหญ่
ใช่ครับ
แล้วก็ชั้น สิบเอ็ด จะเป็นห้องไซส์อ่าเป็นห้องพักนะครับ แต่ก็คุณภาพไม่แพ้กัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวอ่าช่วงอื่นๆอ่ะเวลาว่างอื่นๆเดี๋ยวเราจะพาพาไปห้องชั้น สิบเอ็ด กัน แต่ว่าเอาเนี้
ได้เลยครับ
ชั้น
ยอยู่ชั้น
ยินดี
สิบเอ็ดนี่ก็อารมณ์กีตาร์ไฟฟ้า
เก้าก่อน อีกอ๋อเหรออ๋อโอเคได้เลยนะครับนะแฟนๆ Chord แฟนๆ Fyne Audio
ครับ
พี เอ็ม ซี นะครับ
ครับ
อ่ามีอะไรแล้ว Fyne Audio เออ Fyne Audio
มีทางด้านนี้ด้วยครับลำโพงระดับ
Cyrus
flagship
เอออันนี้ก็เป็นลำโพงอีกดีไซน์หนึ่งของ
ที่ เรามีสินค้าตัวโชว์มาจำหน่ายด้วยสินค้าตกรุ่นอะไรอย่างนี้นะครับ
Fyne Audio ใช่ไหมครับ โอ้โห
ราคานี้เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ไอตัวนี้นี่คือ
ใช่ครับ
ครับ
ระดับตำนานเลยนะเนี่ย
flagship เลย
ตัวนี้โอเคเลยครับ
นะครับใช่
<laughs> ใช่ไหม
ยิ่ง
ตัวนี้นี่
คู่นี้นี่คุณเอกแนะนำ
โอ้
นี่ครับ
ให้หน่อยฮะ
สองล้านเลย
สองล้าน
หรือเก้าแสน
โอ้โห
อ่าสินค้าตัวโชว์นะครับ
นั่นนะครับตัวโชว์นี่คือไม่เคย
ครับผม
โชว์นี่
โชว์จริงๆ
โอ้โชว์จริงพี่
ไม่เคยสัมผัสไฟ
น่าจะไม่เกินชั่วโมงอะ <laughs> แต่ไฟไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงครับ
ใช่ไหม นะครับ
แค่คู่เดียวนะครับ
เนี่ยฮะ
ครับ
ย้ำว่าแค่คู่
มี
ใช่
เดียวอ่า
คู่เดียวพี่
คุณคุณผู้ชมครับมาให้ได้นะครับ
พิเศษพิเศษ ครับ
มาให้ได้เลยครับ มาให้ได้นะครับ งาน บี เอ วี High End Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ ครั้งที่ สอง นะครับ เราจัด สาม วันนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้เป็นวันแรกนะครับ ยังเหลือเวลาอีกตั้ง สาม วัน <laughs> เพราะว่าวันนี้ก็ยังแบบไม่ได้ไปไหนเลยยังยังบ่ายๆเที่ยงๆอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมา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 นะครับ
มาก่อนที่ของจะหมดนะครับ
ใช่ครับผมนะฮะมา
ใช่ครับ
ของโชว์มีมีไม่ได้
ก่อนจะหมด
ของโชว์มีจำนวนจำกัดครับ
เยอะครับ
ใช่ครับผมนะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวเราไปชมห้องอื่นกันครับสำหรับห้องนี้
นี่ครับ
ครับ
ฝากไว้นะครับอพาร์ตเมนต์สี่ครับ
สวัสดีครับ
ชั้นเก้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ